สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากิน After Yum รอบสองนะคะ นี่นะคะเราก็ถึง After Yum แล้วนะคะ
หมายเลขแปดค่ะ
เชิญเลยค่ะ
บัตรคิวหมายเลขห้าสองท่าน
Two thousand years later.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ After Yum แล้วนะคะ นั่งรอค่ะ ตอนนี้สมาชิกเราคนหนึ่งยังไม่มานะคะ พี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์มาสายที่สุดเลยนะคะ อาหารชิ้นแรกมาแล้วค่ะ กุ้งแก้ว beauty blogger
ใช่ น่ากินมากเลยนะคะทุกคนดู แนะนำให้มาที่ร้านอะไรนะ
After ยำ
After Yum
ตัวแม่รีวิวเลยนะคะ
จริงค่ะ อันนี้ไม่ได้สปอนนะคะเดี๋ยว
เอาเปีย <laughs> นี่นะคะ ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ ก็จะมาอีกแล้วนะคะ เป็นคอหมูทอดค่ะ แล้วก็สามชั้นทอดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวขนมจีนค่ะ ค่ะจุกๆไปเลย อาหารยังไม่ครบนะคะ รอสักครู่ค่ะ
เย้
นี่นะคะ
อันนี้จะเป็นยำหมูยอนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสามชั้นทอดอุ้ยหอยแครงมา
อ่
หอยแครงมาแล้ว
แล้ว
า
ค่ะ
อันนี้จะไม่ล้าค่ะทุกคน
อันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะคะ
สีมันจะคนละอย่าง
อันนี้ใส่ปลาร้า
อุ้ยน่ากินน่ะ
น่ากินมาก เหลือเราเหลือกุ้งกุ้งมาแล้ว
นี่ไง ทูโทน
กุ้งมังกรนะ
อันนี้กุ้งทูโทนนะคะ แบบปลาร้า
หอมมาก
ใช่ไม่
หกยังหกแล้ว
อยาก ตอนนี้ขาดแค่พี่พิมพ์
ตอนนี้อาหารครบแล้วนะคะ แต่ว่าพี่พิมพ์ยังไม่มานะคะ
ค่ะ
ใช่
เรายังคงขาดพี่พิมพ์นะคะ
เราก็คือยังไม่ทานแล้วก็รอ ระหว่างนี้ก็ถ่ายรอ
ตัวแม่รีวิวนะคะ นี่นะคะ พบคนมาสายนะคะ เออ ยังไงล่ะ
นัดบ่ายสองมาบ่ายสี่โมงครึ่ง
นัดบ่ายสองมาสี่โมง
ถ่ายแล้วค่ะ
ยูทูบเหรอ
ใช่จ้า
ยูทูบเบอร์ค่ะ
ไม่เอานะเข้ามา
อันนี้คือคนเลี้ยงของเราในวันนี้
เออ
เอเจ้าภาพนักเรียนมาสายค่ะ
อันนี้เจ้าภาพนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายออกก่อนนะค่อยไปสแกนนะเออ
แต่คือเขาแยกย้ายปุ๊บไม่ไม่สแกน
อ้าวเหรออุ้ย
ทุกคน ลิสต์ออกจากไลน์กลุ่มหมดเลย
อันนี้เน้นเลยนะแม่ เน้นเริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย
แม่เอาขนมจีนไหม
เอาข้าวดีกว่า
หมูทอดก่อนเลยค่ะเนี่ยคนละครึ่งก่อน
ยังไม่หมด
ไม่เอาได้นะ
อุ้ยชอบเส้นขนมจีนเส้นเล็กแบบ
หน้าหน้าแบบ
อุ๊ยไม่มีใครแต่งหน้านี่ไม่แต่ง
แต่งหน้านะ แต่งหน้ามานะ
ไม่แต่ง
หรอนี่อ่อนๆมากเลยเนี่ย
เหตุผลที่มาสาย
แต่งหน้าอยู่
แต่งหน้า
หมูยอนะคะ
ที่แรกอะรถอะมันมาแล้วใช่ไหม
แล้วมันก็ยกเลิก
ใช่มันน่าเกลียดมากเลยอีกนิดเดียวเองอะแล้วทำไมกดยกเลิกฉัน
อืม รถติดมั้งมันก็เลยกดยกเลิก
ใช่รถมันติดตรงนั้นอะ
อร่อยไหม
แต่มันก็ไม่ถึงกับติดมากนะ
อุ้ยน้ำดีนะ
คอแห้งไหม
แต่แต่คิดดีไม่ได้เลยนะไอ้น้ำดีนะเนี่ย อุ้ย
อร่อยค่ะ อร่อย
อันนี้จะเป็นยำกุ้ง
ทูโทน
ทูโทน ขอบคุณเพื่อนด้วยค่ะ
แล้วคือให้ฉันมานั่งตรงนี้
หอยแครงนะคะ
บอกแล้วเจ้ามือ
แล้วคือ
หอยแครง
ไม่เอาดารามานั่งนะ
เออทำไมไม่เอาดารามานั่งอ่ะ
เอาตัวประกอบมานั่งเออดาราใช่
ดาราช่องเจ็ดนะ
ดาราหมดจ้ะตรงเนี้ย จบปะ
ไหนเธอ
ดาราช่อง
หอยค่ะ
ไม่อยากเป็นดาราอยากเป็นดารา
เป็นไงบ้าง
มันจึ้ง
ไม่กู
ไม่อยากเป็นดารา
มาก
จะแดก
อ๋อ
อร่อยมากค่ะ นะคะ
นี่ฉ่ำๆตักมาเลยค่ะ
น้ำยำมีหอมด้วย
เออข้ามฉันไปเลย
รีวิวหนะคะคุณเนเน่
อันนี้นะคะเป็นยำกุ้งทูโทนนะคะจากที่เราตักมาก็คือกุ้งสด กับหอมมาลองกันแล้วก็ขนมจีน
โอ้
อืม
ข้ามฉันไปเลยจ้า
อร่อยมาก
อร่อย การันตีไหมคะ
ต้องมาให้ได้ค่ะ
เรามาเพื่อกิน
โอเค
เลิศ
ฟิล กุ้งแก้วนะคะจากคุณเนเน่ค่ะ
และกระเทียมโทนครั้งแรกในชีวิต
จริง เรามาลองกันเลยนะคะอันนี้ยังไม่มีใครเปิดเลยใช่ไหมเนี่ย อืม
ค่ะเปิดเลยค่ะเปิดฟอร์เลยค่ะ
เปิดสิ
นะคะ
เอาหางออกก่อนนะคะ
นะคะวิธีกินกุ้งแก้วแบบถูกวิธี
จะบอก จะบอกว่า กินอันนี้ไม่เป็นเลยแต่ว่าเพื่อนบอกว่าให้ลองดู มาลองกัน ต้องยังไงคะอันนี้ก่อนใช่ไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ฉ่ำๆราดไปเลยเนาะแล้วก็
แล้วก็น้ำจิ้มหวานเนาะ
น้ำจิ้มหวานก่อน
โอเค
อ่า
กระเทียมค่ะ
กระเทียมอุ้ยไม่เคยกินเลยอะ
กระเทียมโทนดองนะคะ ใบ
ลุย
เอาใส่ใบปิดปิดปิดท้ายข้างหนึ่งก่อน
แต่อันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
เอาใบหนึ่ง
เอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง
อุ้ยไม่เคยกินอ่ะ
ใช่
เอางี้เลยเหรอ
อ่ะรีวิวความรู้สึกนะคะลุยค่ะ
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยกระเทียมโทนอร่อย
เป็นไงคะ
มันไม่เหมือนกระเทียมแบบที่เราคิดอ่ะ
เออใช่มันหวานมันอร่อย
อืม อร่อย
พี่พิมพ์เคยปะลองค่ะ
น้ำจิ้มคือเด็ดมากทุกคน
อืม
ดีอันนี้ก็ดี
นะคะต่อไปพี่พิมพ์พี่พิมพ์ค่ะ
พี่พิว เปลี่ยน
นี่นะคะ
เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ก่อน
ใช่ค่ะ ไปเลย
เออมันไม่ใช่กระเทียมแบบ
มันจะเป็นแบบ
กระเทียมโทนดองนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่อันนี้หางกุ้งเลยอะ
กินห่างเข้าไปเลย
คอนเทนต์
<laughs>
แล้วบอกอุ้ยอะไรติดคอ
อร่อย อืมเผ็ดเลยค่ะ
อุ้ยโหอะไรขนาดนั้นล่ะ
ถึงว่าเขาไม่ชอบเรา
ค่ะ
อะไรอะไร คิดนะ เริ่มละ
อร่อยไหมคะแม่
หน้าเหมือน
ไม่ต้องรีวิวแล้ว เข้าไปเลยค่ะ
กุ้งแก้วนะคะ
อ่ะวิธีการกินที่ถูกต้องของเธอดีกว่าเธอมากินสองรอบแล้วเนาะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มหวานค่ะ กระเทียมโทนดองนะคะ แล้วก็ใบ กรุบกริบนะคะกรุบกริบ
อุ้ย
ไม่ใช่แล้วนี่ค่ะ
อืม อร่อยมาก
เลิศ
ต้องมาลองแล้วนะคะ
ที่ไหนคะ
อาฟเตอร์ยำสาขากรุงเทพค่ะ
เราตัดภาพไปที่พิมพ์เมื่อกี้
และนี่คือผลงานของพวกเรานะคะ หมดไปแล้วค่ะ
ว้าวมีคนที่เราไม่สนใจ
ผมรักพริก แต่ยังเหลือนิดนึงอะค่ะทุกคน คือขนมจีนเขาให้เยอะมากนะ นี่ทิวลิปก็เหลือ เหลือเท่ากันเลย ต่อไปเราจะไปกินราคากันไหม มาถ่ายเดี๋ยวว่าไป พาเพื่อนๆไปดูราคา
ฟังเช็คบิลก่อนสิยังไม่ได้บอกให้เขาเช็คบิลเลย
อ๋อเช็คบิลก่อนเนาะ
เราจะเช็คบิลนะคะ
เช็คบิล
เช็คบิลยังไงให้เขาเก็บตังค์ใช่ไหม
ไหนขอท่าเช็คบิล อะไรนะ
บอกแล้วค่ะ
<laughs> อุ้ยโอโอ้โห
อันนี้คือคือปากไม่ไหวแล้ว
ยิ้มหน่อยค่ะพี่ทิวลิป
เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งสองเจ็ดสี่
ใครมีเงินโอนบ้างโอนไปก่อน
ค่าเสียหายวันนี้นะคะ
ไม่มีทั้งตังสดแล้วก็ไม่มีทั้งเงิน
โอเค
งั้นเอาเงินสดพี่ออยจ่ายไปก่อนก็ได้แล้วโอนใหม่ ไม่มีอะไรมือเลย
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้คุณออยเลี้ยงนะคะ
พอหรือเปล่าเงินสดเราพอหรือเปล่า
ไม่มีเงินสดเหมือนกัน
ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง TULIP CHANNEL ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าว่าอยากให้ทิวลิปไปที่ไหน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย เอาเอาไม่หยุดไม่หยุด